สวัสดีค่ะ ชื่อครูอภิชยาชิดพันธ์นะคะ หรือครูนุ่นนะคะ เป็นครูศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันปฏิบัติการสอนอยู่ที่หน่วยบริการเมืองชลบุรีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำสื่อมัลติมีเดียนะคะ ที่คุณครูได้ผลิตขึ้นมาเองนะคะ มีชื่อว่าสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องอวัยวะของฉันนะคะ ก็สำหรับสื่อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนที่จัดอยู่ในทักษะทางสติปัญญาหรือเตรียมความพร้อมทางวิชาการนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่จัดทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้เรียนนะคะที่ได้นำไปใช้สามารถบอกส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็หน้าที่ของส่วนต่างๆได้นะคะสำหรับสื่อตัวนี้นะคะก็สามารถใช้กับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทุกประเภทเลยนะคะ ยกเว้นบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะคะค่ะ ในส่วนของสื่อตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ผู้ปกครองหรือผู้ที่นำไปใช้เนี่ยจะต้องเตรียมนะคะ หลักๆเลยก็จะมีคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นแท็บเล็ตหรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ ที่มีการติดตั้งโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน PowerPoint นะคะ แล้วก็เสริมขึ้นมาก็จะมีเป็นกระจกนะคะ กระจกเต็มตัวก็จะดีนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆใช้สำรวจอวัยวะของร่างกายในขณะที่ทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการออกท่าทางด้วยนะคะสำหรับสื่อตัวนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสื่อตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เปิดมานะคะ ก็จะเป็นหน้าแรกของสื่อตัวนี้นะคะ แล้วก็เมื่อพบหน้าแรกแล้วนะคะ ก็จะให้กดไปที่ปุ่ม Start นะคะสำหรับหน้านี้เพื่อที่จะเริ่มใช้สื่อนะคะค่ะ หน้าต่อไปนะคะก็จะเป็นการแนะนำสื่อนะคะ ว่าเป็นทักษะอะไรทักษะย่อยเกี่ยวกับอะไรสอนเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ใช้กับผู้เรียนประเภทความพิการไหนนะคะค่ะถ้าเราจะไปหน้าต่อไปนะคะ ก็จะคลิกที่เป็นลูกศรฝั่งด้านนู้นนะคะ จะไปหน้าถัดไปค่ะ แล้วก็จะมีคำชี้แจงบอกไว้ในสื่อเลยนะคะค่ะสำหรับหน้าแรกของหน้าหลักของสื่อตัวนี้นะคะ เปิดมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แสดงร่างกายทั้งหมดของเราอวัยวะร่างกายทั้งหมดเต็มตัวนะคะ โดยอวัยวะที่เป็นเนื้อหาในสื่อนี้นะคะ ก็จะเป็นอวัยวะภายนอกทั้งหมดนะคะ ประกอบด้วยทั้งหมด 11 ส่วนด้วยกันนะคะ จะเป็นอวัยวะเบื้องต้นในระดับเตรียมความพร้อมที่เด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษสามารถเรียนรู้ได้นะคะ ก็จะมี รูปเต็มตัวนะคะ แล้วก็โยงมาที่อวัยวะแต่ละส่วนนะคะ แล้วก็จะมีตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่าใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ตัวการ์ตูน และทุกๆหน้าก็จะมีลูกศรนะคะ ไปกับ เริ่มจากตัวการ์ตูนก่อนนะคะ ตัวการ์ตูนก็จะ มีหน้าที่เป็นปุ่มนะคะ ควบคุมการเปิดเสียงบรรยายของคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองคลิกดูนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์เรื่องร่างกายของฉัน ร่างกายของคนเราประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ เรียกว่าอวัยวะ ซึ่งแต่ละส่วนนั้นมีหน้าที่แตกต่างกันไป และอวัยวะภายนอกที่เด็กๆสามารถมองเห็นได้ มีดังนี้ ตา จมูก ปาก
ประมาณนี้นะคะ ก็เขาก็จะพูดบรรยายไปเนาะสำหรับเฟรมนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะดูอวัยวะส่วนไหนนะคะ แล้วก็คลิกสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ คลิกที่บริเวณรูปตัวเล็กนะคะ ก็อย่างเช่นแขนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองคลิกดูเนาะ ก็จะลิงก์ไปที่หน้าแขนนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ก็รูปตัวการ์ตูนตัวนี้จะมีหน้าที่เป็นปุ่มควบคุมคอยเปิดเสียงของคุณครูที่บรรยายอยู่นะคะ
แขน มีหน้าที่ในการเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกับมือ และใช้แสดงท่าทางต่างๆ เอาไหนเด็กๆ ลองยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหน่อยสิคะ เอาฮึบ
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับปุ่มนี้นะคะ ปุ่มรูปบ้านนะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่ปรากฏอยู่ในหน้าอวัยวะย่อยต่างๆนะคะ เพื่อที่จะคลิกเพื่อที่จะให้เรากลับไปที่หน้าอวัยวะหลักนะคะ ก็จะกลับมาที่หน้านี้ นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกสักอวัยวะหนึ่งนะคะ เอาเป็น หูแล้วกัน
หู มีหน้าที่ในการฟังเสียงต่างๆ เหมือนกับที่เด็กๆกำลังฟังคุณครูพูดอยู่ในตอนนี้ ได้ยินไหมคะ
ในระหว่างที่ ใช้สื่ออยู่ผู้ปกครองหรือผู้ที่นำสื่อไปใช้นะคะ ก็อาจจะให้เด็กๆสัมผัสแล้วก็ดูอวัยวะของตัวเองไปด้วยนะคะ ในกระจกอะไรแบบนี้นะคะเนาะเพื่อให้เด็กๆมีส่วนร่วม ประมาณนี้นะคะ ก็สื่อตัวนี้
เย้ สำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมากค่ะ บทเรียนออนไลน์เรื่องร่างกายของฉันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมทบทวนบทเรียนเรื่องอื่นๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับอันนี้จะเป็นหน้าสุดท้ายนะคะ สิ้นสุด 11 อวัยวะ แล้วก็จะมีปุ่ม Home นะคะ ปุ่มกลับไปหน้าหลักเหมือนเดิม แล้วก็ปุ่ม Exit นะคะ ก็คือออกจากสื่อนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเด็กๆ ก็ สำหรับสื่อตัวนี้นะคะ ผู้ปกครองที่สนใจอยากจะนำไปใช้นะคะ กับเด็กๆ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน QR code เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นไว้ท้ายวิดีโอนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ